จากแซกหลังว่ามันใช้ได้ไม่ได้ ดึงกระชากหลังฮะ หมุนรอบ จับดูมูเล่หลังฮะ ด้านหน้าด้านหลังมันมันขยับไหม แล้วก็จับ คันกระตุกได้นะฮะ ว่ามันแน่นไหม แต่แน่นฮะ แน่นฮะ
อ่าแล้วเราอ่าแล้วทีนี้เราจะมาดูตรงไหนเพิ่มเติมไหมครับพี่
แน่นมาก อ่า หลักๆก็ดูคัน จุดจบของมันก็คือจุดเขาเรียกจุด stop
อือฮึ
พอ stop ปุ๊บ มันต้อง ตัวนี้ไม่ได้วะ
อ่าตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ต้องปรับปรุงนะครับเพราะจักรเพิ่งได้มาเราไม่ได้เอาจักรแบบสมบูรณ์แบบมาให้
ตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้ ตัวนี้ตัวนี้ stop motion แกว่งเยอะ
อ่าอ่า stop motion แกว่งฮะต้อง
เยอะ
ดูแล
อ่า
ดูแลนะครับ
อ่า
อ่าแล้วตอนนี้
แล้วหลังจากนั้น
อ่าหลังจากนั้น
ปลดงานมาเช็ครอบครับ
อืม
รอบสายพาน รอบไอ้เฟือง เฟืองใหญ่ เนี่ยถือว่าผ่านนะฮะ ทุกอย่างทำงานหมดนะครับ ดูว่า นี่ครับ ฝาฉิงทำงาน ฉิงบน ฉิงล่างทำงาน นี่นะครับ
เป็นการตรวจสอบคร่าวๆเนาะ
อ่า เบื้องต้น
เป็นการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ
ก็คือลูกลาย ลูกลายฝีเข็ม
อือฮึ
สองข้าง ซ้ายขวา แล้วก็ หัวท้าย
อือฮึ
นะครับ ทำงาน
อือฮึ
อืม ทำงานลื่นนะครับ
โอเค
ถ้าจักรไม่สมบูรณ์เนี่ย หมุนอย่างนี้จะไม่ จะ จะไม่ได้เลยนะฮะ
อืม
โอเค
โอเคงั้นจบแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ
จบ เบื้องต้นครับ เบื้องต้น
เบื้องต้นอ่าขอบคุณพี่เอครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
<laughs> หัวแม่มือแดงหัวแม่มือแดงทำยังไงนี่